นะคะจะเป็นการจับพี่รหัสนะคะ แต่ว่า ชื่อที่ได้ไปเนี่ย
ลำหน้า
ไม่ได้ชื่อจริงหรือว่าเป็นรหัสเพราะว่ามันมีบางวิชาที่พวกพี่เนี่ยเรียนกับน้องๆด้วย ก็เลยเหมือนเป็นโค้ดลับ ให้พวกเราเนี่ยไปตามหาว่าพี่รหัสของเราเนี่ยคือใคร ถ้าใครหาเจอจับได้ว่าพี่รหัสคนนั้นน่ะคือใคร พี่รหัสโดนซ่อมค่ะ แต่ถ้าน้องคนไหนทำปากกาหายนะคะ น้องโดนซ่อมค่ะ เต้นท่าฮิปโปเมื่อกี้ อาจจะมีท่าอะไรนะ
มียิ่งกว่านั้น
ไอรอนแมนอะไรอย่างนี้นะคะ
ยิ่งกว่าฮิปโป
เก็บปากกาไว้ยันยันวันงานนะครับ
ใช่เก็บไว้อย่าทำหายนะคะ
มาทุกครั้งก็ต้องพกมาด้วยนะ
หาพี่ไม่เจอก็โดนซ่อม
ไม่เอามาก็ซ่อม
ใช่ ใครที่ต้องพยายามหาแบบ ไป
ไม่ยากหรอกครับ
ไปสืบหาจากใครก็ได้ใช้วิธีติดสินบนอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าต้องหาให้ทันก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ด โอเคนะ
มึงรู้เหรอกูไม่รู้เออไม่สนไม่หากูตบเลย
ใช่
กูเจอกูตบเลย
มีใครเรียนมีใครเรียนสี่ปีปกติบ้างครับ มีใครเรียนสี่ปีปกติบ้าง
นู่นไงสามคน
สามคนนี้ใช่ไหมครับที่เขียนชื่อสามคนสุดท้ายถูกไหมครับ
ฮะ
พิเศษไงสามห้า
พิเศษไงสามห้า
โทษโทษ
ก้อน
แขนหายเหรอ
นั้นมึงแล้ว
โอเคเดี๋ยวออกมาจับ พี่รหัสทีละคนนะคะ
เฮ้ยเรียกชื่อแล้วเดินไปหาน้องเลย
เรียกชื่อให้น้องเดินมานะ
เนี่ยทำอย่างนั้นทำอย่างกับจับ เอาเอามือปิดตาเหมือนจับใบดำใบแดง ใบแดงใบแดงใบเฮ้ย
ชื่ออะไรเอ่ยการ์ตูน
การ์ตูน
จำไว้นะจำไว้ด้วยนะจำไว้ด้วยนะ
การ์ตูนใครวะ โทรมาพอดีเลยการ์ตูนอ่ะ
อ่ะของแกไม่ใช่หรอคนนั้นน่ะ
สุภานีครับ
สุภานี
พี่รหัสอยู่ในวงนี้นะครับหายเจอว่าใครครับ
ทำเป็นเล่นไพ่
จับ
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยไม่เอาไม่ได้เมื่อกี้เพื่อนเพื่อนก็พูดขอให้ดังกว่าเพื่อน
ต้องเอาบังคับเอาเฮ้ยเอาอะไร น้องกับนุ่ง
บังคับเอา
ขอขอชื่อจริงชื่อเล่นดัง ๆ ให้ทุกคนรู้จัก
เยอะชื่อจริงชื่อสุภานีภาวิจิตรชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ
อ่านอ่านอ่านให้ฟังหน่อยฟังไม่ได้เลย
ชื่ออะไรครับ
โย
โย
ใครวะใครวะใครวะ ไอ้ตั้งแต่ชื่อแปลกๆนะเนี่ย
โอเคโอเคไม่ได้
เรียกคนต่อไปค่ะ
สุชาดาครับ
พี่ยังหากันเองไม่เจอเลยเนี่ย
ห้องเดียวมันจะไม่รู้
โยร้านร้านถ่ายเอกสารปะวะ
ไม่ใช่แล้วนั่นโต
อ่ะสุพรรณี
รอบนี้ไม่ได้ยินนะเนี่ย
ฮะ
ชื่อแฝดมาทำไมวะเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้แนะนำชื่อพลอยกัน
พี่ไปส่งสิคะ
คุณชาย
คุณชายอะไร
เฮ้ยได้ครับพี่
ใครวะ
ไอ้รัดเปล่า
เฮ้ย ใช่เหรอเดี๋ยวเจอคุณชายรนหาผี
ชื่อยาลาพรชนะค่ะ ชื่อเล่นชื่อโบค่ะ
เอาตบมือ
เต่า
สุภกิจครับสุภกิจ
มันเดินมาถึงชื่อมึงอ่ะ
ชื่อสุภกิจจีรกมลครับ ชื่อเล่นชื่อเวิร์บครับ ครับ
วันครอบครัว
ไปเที่ยวกันไหม ไปเที่ยวดีกว่าไหม ชื่อจริงมันต้องฮอลิเดย์แน่เลยอ่ะ
พาขวานครับพาขวาน
ชื่อฮอลิเดย์แน่เลยอ่ะคนชื่อจริงชื่อจริงอ่ะ
เอาแค่เอาแค่ชื่อเล่นของ
ตั้งใจอ่ะชื่อเล่นชื่อฟาง
ไอ้วะประภาสครับประภาส
อะไรมึงเนี่ย
ขอแค่ชื่อเล่นพอ
ชื่อเล่นชื่อปาล์ม
ปาล์มครับ จัส
จัสใครวะ ใครวะ
ต่อเลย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 เร็วต่อเลยต่อเลยต่อเลยรีบ
ทิติรัตน์ครับทิติรัตน์
ใช่เหรอ
ออมออมสินทศพรครับ
ชื่ออะไรชื่อธนาคารเหรอชื่อ
ชื่อทศพลทัพสุวรรณชื่อซิงครับผมชื่อไม่ขัดแย้งกับหน้ามากบอกตรงเลยชื่อไม่ขัดแย้งกับหน้ามาก
ฮาโลวีน
ฮาโลวีนฮาโลวีน
บอกแล้วชื่อขัดแย้งกันหน้า
มนเทียนครับ
ไปอยู่กับวันครอบครัวนะอย่าพาฮาโลวีน
ขอ
เหมาะกันดีนะคะ
รู้สึกถึงพลังบางอย่างได้เลยเนี่ย
ใส่เนมด้วย แบมบู
รัศมีครับ
หายโดนซ่อมมาจาก แหมฉันก็เคิร์มตามเขาเนาะ
ข้าวเหนียว
โอ้ยขาวอ่ะ
เหนียวเหนียวหมูปิ้งเลย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟีนครับผม
ฟีนอ่านให้ฟังหน่อย
มอฟีนปะวะ มึงเหรอ ใครวะอะไรอ่ะเมนเนี่ยเต้
อินฟินิตี้
โอ้อะไรวะ
ทางกายพวกมึงเนี่ย
ดูแต่ละชื่อ
มันก็เป็นโคนันไหนมันถึงจะแกะสลักออก
ล็อกโคมาเนี่ยตื่นวะเนี่ย
รุ่นพี่จำน้องรหัสด้วยนะครับ ถ้าจำน้องรหัสไม่ได้โดนซ่อมนะครับ
มันเป็นรหัส
ซ่อมนะ มีคนไหนวะเนี่ย
ดูว่าจะตกใจ
ชื่ออะไรคะ ใหม่
ใหม่
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงร้องแล้วเนี่ยจำน้องรหัสกูไม่ได้
ไม่รู้กูออกไปแล้วอ่ะกูออกไปแล้วอ่ะ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอยครับ
กูออกไปแล้วด้วยกูออกไปแล้ว
บอกเลยเป็นกระเทยคนเนี้ย
หน่อยมือสั่น
บอกเลยเป็นกระเทยเมื่อกี้
มึงเหรอ
ปานวิทย์ครับปานวิทย์
รักน้องบอลเหรอ
สั่นทุกคนเลย
มัดสองรอบ
ต้องมัดเหรอต้องมัดต้องไปแกะอย่างเงี้ยเนี่ยว่า
ชื่อจริงมันชื่อยางวงปะวะ
ชื่ออะไรมัดสองรอบเออมึงเอาอะไรมัดวะ
ลานิพัฒน์
มันเป็นทำทุกปีแล้วล่ะชื่อนะ
ละลิพัฒน์ถูกไหมโอเค
ไม่
บางถั่วตก
ไม่เป็นเหี้ยแต่ข้าวเหนียวแน่นอนเลย ถั่วอะไรถั่วดำหรือเปล่า
พี่หัวเราะดูหน้าน้องเริ่มเครียดแล้ว
ว่ากูเครียดจนจำไม่รู้ว่าใครเลย
การครับ
กูแต่ตกใจเมื่อกี้ จำไม่ได้เลย
ชื่อแบบนี้ที่ไหนอะ
ชื่อมุกครับ
กูอยากเห็นหน้าเขาเลยพี่พัดแล้วพี่พัดเลย
ไอ้หายนี่ไม่แดกแป้ง
เริ่มเริ่มเป็นของกินละใครข้าวเหนียววะกินกับเกาเหลาหน่อย
อาจจะพลครับอาจจะพล
ว่าไม่ต้องต้มยำแน่
ว่ามันเหลือ เหลือดิ
นั่นแหละ
เอิร์ธครับ เอิร์ธได้อะไรครับ cat
แมว
รู้แล้ว
อ่ารุ่นพี่เหลือ
หมดแล้วครับ
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
พี่ไม่มาถูกไหมครับ
ไม่มากี่คนอ่ะ
ไม่มาก็เยอะอยู่
ก็เก็บไว้ดิ